I'm back, and I'm better than ever.
<laughs> สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำฮะ ส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งนะฮะของกีฬามวยปล้ำนะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือแน่นอนเวทีมวยปล้ำครับถ้าหากไม่มีเวทีเนี่ยมันก็ปล้ำไม่ได้มันก็สู้ไม่ได้นะครับผมนอกจากจะเป็นแมตช์ประเภทอื่นๆกติกาอะไรแปลกๆเพิ่มเติมที่ก็เคยมีบ้างเนี่ยนะครับในวงการมวยปล้ำเนี่ยแต่ก็นานๆจะได้เห็นทีครับโดยทั่วๆไปแล้วนะครับผมเวทีมวยปล้ำเนี่ยฮะก็จะเป็นเวทีสี่เหลี่ยมนะครับผมมีเชือกทั้งหมดสามเส้นด้วยกันนะครับที่ถูกขึงไว้ด้วย turnbuckle ตรงมุมเสาทั้งสี่ด้านของเวทีนั่นเองนะฮะและแน่นอนว่าเวทีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะซึ่งเชือกทั้งสามเส้นรอบเวทีนี้นะครับผมก็เป็นสิ่งที่ทำให้แฟนมวยปล้ำเห็นแล้วเนี่ยนะฮะผมเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะโดดกันอยู่เหมือนกันนะครับผมโดยเฉพาะเมื่ออย่างยิ่งเห็นนักมวยปล้ำคนอื่นๆโดยเฉพาะคนที่ตัวเล็กๆสายพลิ้วสายบินได้เนี่ยนะครับผมก็มักจะกระโดดเด้งเชือกกันอยู่บ่อยๆนะครับผมหรือแม้แต่แค่วิ่งไปวิ่งมารอบเวทีเด้งเชือกไปเด้งเชือกมาเนี่ยเอาตรงๆก็ดูน่าสนุกแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่นอกจากนี้มันยังมีความอันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะนักมวยปล้ำหลายๆคนก็หลายๆครั้งนะครับที่เคยใช้เชือกพวกนี้ในการโกงนะฮะและใช้เล่นงานทำร้ายร่างกายคู่ต่อสู้เพิ่มเติมให้รุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับจนหลายๆครั้งนะฮะก็มักจะเกิดเหตุการณ์ที่เชือกเวทีเนี่ยนะครับมันขาดนั่นเองซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสังเวียนมวยปล้ำนั้นนะครับผมก็มีหลากหลายเหตุการณ์บางทีเนี่ยก็ถูกเซตขึ้นมาครับหรือด้วยความที่มวยปล้ำเป็นกีฬาประกอบการแสดงสดเนี่ยนะครับผมบางทีมันก็จะเกิดสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผมและผมเชื่อว่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ว่านะครับผมก็คือที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้นั่นเองครับการที่เชือกเวทีนะครับผมที่ขึงทั้งสี่ด้านบนเวทีเนี่ยมันเกิดขาดขึ้นมายังไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนั่นเองนะฮะวันนี้สถานีมวยปล้ำจะพาท่านผู้ชมมารับชมกันนะฮะห้าเหตุการณ์เหล่านั้นนะครับในห้าเหตุการณ์เชือกบนเวทีมวยปล้ำขาดขณะกำลังต่อสู้นั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาครับก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ อันดับที่ห้านะครับผมสำหรับเหตุการณ์นี้เราจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปในศึก No Mercy ประจำปี สองพันสอง ครับท่านผู้ชมครับย้อนกลับไปไกลพอสมควรนะฮะในคู่เปิดรายการนะครับผมก็เป็นแมตช์แท็กทีมระหว่างสองนักมวยปล้ำชาวแคนาดาครับคริสเจริโกจับคู่กับคริสเตียนนะครับผมเจอกับทีมของบุ๊กเกอร์ทีที่จับคู่กับมนุษย์ทองคำอย่างโกลดัสนั่นเองนะฮะซึ่งการต่อสู้นะฮะก็ดำเนินไปอย่างเหมือนแมตช์ทั่วๆไปนะครับผมไม่ค่อยมีสัญญาณว่าเชือกจะพังอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะจนกระทั่งครับเข้าสู่ช่วงที่ชุลมุนเป็นจังหวะที่คริสเจริโกนะฮะกำลังจะ springboard เข้ามาเพื่อโจมตีใส่บุ๊กเกอร์ทีครับและในจังหวะที่พี่โก้เอาเท้าไปเหยียบเชือกเส้นที่สองเท่านั้นนะครับผมเชือกนั้นนะฮะมันก็ดันหลุดออกมาเฉยเลยนะครับท่านผู้ชมครับผลที่ออกมาก็คือพี่โก้ล้มหน้าทิ่มนะฮะทำให้นักมวยปล้ำและกรรมการก็ stun กันอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพครับเพียงครู่เดียวพวกเขาก็แก้ไขสถานการณ์กันได้และสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมครับเชือกเส้นที่สองเนี่ยจากที่มันหลุดมุมเดียวนะฮะไปไปมาๆก็ดันหลุดตามไปทั้งสี่มุมเลยทีเดียวครับผมก็เป็นอุบัติเหตุนะฮะความบังเอิญโชคดีว่าไม่มีใครเป็นอะไรมากครับผมในเหตุการณ์นี้ อันดับที่ สี่ พามาดูกันในค่ายอินดี้กันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งสำหรับในเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นการต่อสู้ของ สอง นักมวยปล้ำสายพริ้วตัวท็อปของวงการเลยทีเดียวนะฮะวิลออสเปรย์เจอกับริโกเช่นั่นเองนะฮะขึ้นชื่อว่านักมวยปล้ำสายพริ้วแล้วแล้วก็เหินเวหาชั้นยอดที่สุด ชื่อของ สอง คนนี้ก็คงจะต้องขึ้นมาในหัวของทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับผมและแน่นอนครับการใช้เชือกนะฮะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่มักจะใช้เสริมแรงกันบนเวทีนะฮะโดยเฉพาะเพื่อใช้ในการใส่ท่าตีลังกาหรือท่ากายกรรมต่างๆท่าเหินเวหาเนี่ยนะฮะเพื่อให้มันดูสง่างามสวยงามสนุกสนานนั่นเองครับในการต่อสู้นะฮะและยิ่งในแมตช์นี้ครับทั้งสองคนก็เป็นสายเหินเวหากันทั้งคู่เลย เชือกบนเวทีนะฮะก็ใช้คุ้มแน่นอนครับผมซึ่งเริ่มแมตช์มาได้แป๊บเดียวนะฮะใช้เชือกเด้งกันไปมาแป๊บเดียวเองครับจังหวะที่ทั้งสองคนนะฮะกำลังเด้งเชือกเสริมแรงนะฮะกำลังจะโชว์ท่ายากกันนะเนี่ยเชือกมันดันขาดออกซะก่อนครับผมทางฝั่งของริกเช่นะฮะก็ไม่เท่าไหร่ครับผมตีลังกาออกมาได้แต่ฝั่งพี่ออสเปรย์นี่สินะครับท่านผู้ชมครับสปริงตัวมาไม่ทันนะฮะแถมยังหัวทิ่มพื้นอีกต่างหากแต่แม้จะเสีย self ไปบ้างครับผมด้วยความเป็นมืออาชีพเขาก็กลับมาปล้ำกันต่อได้เหมือนเดิมและจบแมตช์ไปนะฮะ อันดับที่ สาม ครับ เหตุการณ์นี้นะฮะอยู่ใน live event นะครับผมโดย live event ในตอนนั้นนะครับผมด้วยความที่ไม่มีข้อมูลชัดเจนอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับ คิดว่าน่าจะเป็นแมตช์การปล้ำระหว่างบ๊อบบี้แลชลีย์เจอกับดรูแม็กอินไทร์นะฮะแล้วก็เจอกับแซมมี่เซนด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่าในจังหวะนี้ครับที่ดรูนะฮะกำลังเตรียมใส่ท่าไม้ตาย Claymore Kick นะครับผมดรูกำลังวิ่งไปเสริมแรงนะฮะเด้งเชือกมาแต่เชือกเส้นที่ สาม ครับดันพังออกมาครับผมและพังไม่ใช่พังด้านเดียวพังทั้ง สี่ ด้านพร้อมกันเลยทีเดียวและพังแบบไม่ทราบสาเหตุด้วยนะฮะทางด้านดรูนี่ก็เหวอเล็กน้อยครับผมแต่ว่าทางด้านบ๊อบบี้นะฮะร่วงตกเวทีลงไปทันทีเลยทีเดียวนะฮะและดูเหมือนว่าจะเจ็บด้วยเหมือนกัน ทางด้านดรูกับแซมมี่เซนนะฮะก็เป็นห่วงครับผมหาวิธีแก้ไขสถานการณ์ ตอนนั้นกรรมการนะฮะกับทีมแพทย์ก็รีบเข้ามาดูอาการของบ๊อบบี้โชคดีว่าพี่แกไม่เป็นอะไรนะฮะและก็ฝืนปล้ำไปจนจบแมตช์ได้นั่นเองนะครับผม และอันดับที่ สอง นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เราพูดถึงการที่บ๊อบบี้แลชลีย์เนี่ยร่วงตกเวทีเพราะเชือกขาดไปแล้ว แต่ถ้าว่าพี่ดรูแม็กอินไทร์เนี่ยนะครับในอันดับเดียวกันก็เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาแล้วเหมือนกันครับในตอนนั้นก็เป็นการปล้ำ live event อีกเหมือนกันนะครับเป็นแมตช์ tag team ครับระหว่างดรูนะฮะที่ตอนนั้นจับคู่กับดอลฟซิกเลอร์เจอกับทีมของโรมันเรนส์และเซธโรลลินส์นั่นเองมีแฟนๆ นะครับได้ถ่ายโรมันเรนส์นะฮะกำลังทำท่านะฮะ footwork เนี่ยนะครับผมรอกำลังจะขึ้นปล้ำนั่นเอง แต่จังหวะนั้นเองครับท่านผู้ชมครับแฟนๆเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นและถ่ายมาได้ทันครับในตอนที่พี่ดรูแม็กอินไทร์นะฮะกำลังจะเด้งเชือกเสริมแรงนะฮะแต่เชือกเส้นที่สามเนี่ยมันดันพังเฉยเลยนะครับผมผลที่ออกมาก็เหมือนกับบ๊อบบี้แลชลีย์ในอันดับที่แล้วนี่เลยนะฮะดรูแม็กอินไทร์ร่วงตกเวทีไปแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างแท้จริง กรรมการเลยรีบเบรกกระทันหันเพื่อดูอาการนะฮะปรากฏว่าก็ไม่เป็นไรมากครับผมทำให้แมตช์ดำเนินต่อไปได้ ซึ่งหลังจากจบแมตช์นะฮะเซธโรลลินส์นะครับผมก็เอาเชือกเนี่ยนะครับผมมาเหวี่ยงเล่นหมุนๆล้อเล่นล้อเลียนกันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะครับผม และมาถึงอันดับสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งครับผมไปทิ้งท้ายกับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน live event อีกแล้วครับผมระหว่างจอห์นซีนากับ The Big Show ครับ ซึ่งโดยทั้งสองคนนี้นะครับผมก็สู้กันมาหลายครั้งหลายคราแล้วเหมือนกันแต่ครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งหนึ่งที่น่าจดจำมากนะฮะที่สำคัญคือมันหาดูใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แบบเป็นทางการไม่ได้ด้วยนะครับผมโดยเป็นจังหวะในตอนนี้เลยครับจอห์นซีนานะฮะกำลังเสียเปรียบอยู่ครับกำลังจะโดนบิ๊กโชว์กระโดด bomb ลงมาใส่นะครับผมบิ๊กโชว์เนี่ยปีนขึ้นไปบนเชือกเส้นที่สองนะครับและขย่มใหญ่เลยครับผมเรียกแรงเพื่อจะลงไปกระโดดทับจอห์นซีนานะฮะแต่ขย่มนานไปหน่อยครับเชือกรับน้ำหนักสองร้อยกว่ากิโลของเขาไม่ไหวครับผมก็เลยพังลงมาอย่างที่เห็นนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมครับพังแบบขาดแบบขาดไปเลยเห็นเห็นนะครับท่านผู้ชมครับอันดับก่อนๆนี่คือเชือกมันแค่หลุดออกมาเท่านั้นนะฮะแต่สำหรับอันดับนี้เนี่ยคือมันขาดเลยอ่ะซึ่งเดิมนะฮะในจังหวะนั้นซีน่าเนี่ยก็เตรียมจะต้องหลบอยู่แล้วนะฮะแต่เพราะปรากฏว่าเชือกมันขาดนี่แหละครับทำให้ซีน่าเนี่ยแทบไม่ต้องหลบเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ถือว่าโชคดีนะครับผมที่บิ๊กโชว์เนี่ยตกใกล้ๆนะฮะทำให้กรรมการเนี่ยไม่ต้องสั่งเบรกแมตช์อะไรนะฮะแต่ถ้าสมมติบิ๊กโชว์เนี่ยดันตกทับจอห์นซีน่าเนี่ยก็คงจะไม่ปลอดภัยคงจะอันตรายมากเลยเหมือนกันนะฮะคนหนักสองร้อยกิโลทับนี่คงจะขี้แตกเหมือนกันและหลังจากท้ายแมตช์นะครับผมหลังจากแมตช์จบลงซีน่านะฮะก็หยิบเชือกขึ้นมาและพูดกับกล้องอย่างสนุกสนานล้อเลียนเล็กน้อยด้วยนะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่นานๆเราจะได้เห็นนะครับในวงการมวยปล้ำนั่นเอง และนี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือห้าอันดับเชือกเวทีขาดแบบไม่ทันคาดคิดนะฮะและทั้งหมดนี้ครับที่ได้รับชมเราสังเกตได้อย่างหนึ่งครับนั่นก็คือความเป็นมืออาชีพของเหล่านักมวยปล้ำนะครับผมไม่ว่าเชือกจะขาดหรือเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นพวกเขาก็สามารถแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วก็ต้องขอชื่นชมจริงๆเลยนะครับผมท้ายนี้นะฮะหากท่านใดสนใจติดตามข่าวสารบทความและสื่อความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับมวยปล้ำสามารถเข้าไปติดตามได้เลยครับในช่องทางที่เห็นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะถ้าผู้ชมท่านใดถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำไว้ให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกสัปดาห์เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับถ้าอย่างไรก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากสวัสดีครับผม